อุ้ยสายจนได้อุ้ยต้องรีบไปแล้วจะว่าไปวันนี้เขานัดกันตรงที่ต้นไม้ซะด้วยเอ้ยเอ้ยนั่นไงเจอแล้ว ฟืบ ต้องรีบไปต้องรีบไปอุ้ยเดี๋ยวโดนด่าแน่เลยมาสายขนาดเนี้ยโอ้สายตั้ง20 นาที ฟืบ อุ้ยชึบชึบ
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับเดี๋ยววันนี้
แป๊บแป๊บครับอาจารย์ผมแป๊บแป๊บแป๊บผมมาแล้วครับอาจารย์
อ้าว ทำไมเธอมาสายเนี่ย
เออผมพอดีผมตื่นสายนิดหน่อยครับ
ไม่รู้ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยบอกให้นอนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วทำไมไม่นอน
ผมขอโทษครับผมดูหนังเพลินไปหน่อย
ถ้ามีแบบนี้อีกอาจารย์จะหักคะแนน20คะแนนนะ
เออครับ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 ได้ครับได้ครับ
โอ้ยใช้ไม่ได้เลย อ้าวเด็กชายคนนู้นไปไหนอะมานี่เลย
คันโบงอาจารย์
เดี๋ยวในคาบวันนี้นะอาจารย์จะให้พวกเอง ทดลองคาถาโดยใช้กับไอ้หุ่นพวกนู้นเห็นได้ไหมอะด้านหลังน่ะ
เห็นครับ
เห็นครับ
นั่นแหละมาเริ่มทีละคนกันเลยดีกว่าตามมา โอเคยืนที่จุดแดงนี้เลยเริ่มที่ นายเบต้าก่อนเลยมานี่เลยคนมาสายเนี่ย
เออ ได้ครับได้ครับอาจารย์ยืนตรงนี้ใช่ไหมครับ
ได้แล้ว
ต้องยิงเวทไปที่หุ่นใช่ไหมครับอาจารย์
ก็ใช่สิ ไม่งั้นจะเอาหุ่นมาตั้งทำไม
แป๊บ ครับครับครับโอ้โหอาจารย์ งั้นผมเริ่มเลยนะคือฟึบ อย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
อย่างนั้นแหละ
แค่นี้เหรออาจารย์
มีคาถามีเวทอื่นอีกไหมล่ะ
ก็มีนิดหน่อย ฟึบเอ้ยไม่โดนเป็นอาจารย์ผมขอใหม่ปึ๊บ
อืมโอเค
ฟึบ แค่นี้พอนะอาจารย์เนาะเดี๋ยวคนอื่นไม่ได้ใช้
โอเค โอเค
โอเค
มาคนต่อไป นายธีรพัฒน์
ครับผมครับครับอาจารย์
นี่เลย อืมโอเคโอเคมาผ่านผ่านผ่านไปไป
โอเคครับ
นายเพชรอุยสุย มา อืมใช้ได้ใช้ได้
โอ้โอ้โอ้โทษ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 อาจารย์โทษโทษโทษ
โอ้ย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 ไม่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 
จานเขาทำร้ายจานหัก10
อาจารย์โทษ
คะแนนครับจาน
หัก10คะแนนหัก10คะแนน ต่อไปนายเคิร์ด แหม่หน้าหวานเชียว เอาเลย อืมอุ้ยใช้ได้ ไปคนต่อไป ต่อไปนายกวิน
ครับครับ
อืมใช้ได้คนต่อไป เหลือคนสุดท้ายแล้วไป
ครับ
เฮ้ย
จานทำไมเขาแรงจัง
เป็นวงกว้าง โอเคคนต่อไปอ๋อหมดแล้ว โอเค
อาจารย์ test ดิไหนอาจารย์
เดี๋ยว
test
เออจานลองหน่อยจานลองหน่อย
เดี๋ยวอ่ะ
อาจารย์ทำให้ดู
โชว์หน่อยจานโชว์หน่อย
ได้เลย เดี๋ยวดูนี่นะ
ดูอยู่จาน
นั่นแหละไม่ออกเห็นไหม
น้อยแรงจานโอ้กระจอกมากจาน
<laughs>
<chuckles>
ทำไมอาจารย์เก่งจัง
จาน
ไม่ขึ้นเลย
กระทาจานออกจะโหด ทำไม
อ๋อโทษทีอ่ะช่วงนี้แบบไอเนี่ยมันเก่าแล้วของจีนก็งี้แหละอาจารย์สั่งมาจากจีนโทษที
โอ้โห
มันเริ่มก๊อปใหม่แล้ว
เนี่ยจานไม่ใช้ของช็อป
ของจีนเหมือนกันแหละอาจารย์สั่งมาเหมือนกัน
เขาไม่ได้จ่าย
ของ Shopee
อ้าวแต่ทำไมของอาจารย์มันกระจอกอย่างเงี้ยไหนจานโชว์หน่อยดิเป็นอาจารย์ซะอย่างอ่ะ
บอกอยู่ของมันเถื่อน อยากได้เหรอ
มีแรงๆไหมมีแรงๆไหม
อาจารย์เผามันเลยอาจารย์เผามันเลยจบข่าว
มีแรงๆไหมมีแรงๆไหม
มี
ไหนโชว์ ผมขอหลบก่อน
นี่เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์โชว์ให้ดูเลย
ไหนจาน
อยากเห็นใช่ไหม
อยากเห็น
อยากเห็น
อะไรจานโอ้
โอ้
โอ้
โอ้อะไรวะนั่นโอ้
อะไรครับเนี่ย
ผมขอโทษที่มาสายครับจาน
<chuckles>
อาจารย์เสกอุกกาบาต
ทุกคนหลบเร็ว
เป็นรูเลย
หลบเร็ว
โอ้เป็นรูเลย
อาจารย์อาจารย์ยังไม่เห็นครับขออีกรอบ
อ่ะได้เลยลองใส่นายคนแรกเลย
กลางหัวเลยอาจารย์
จานสนามพังหมดสนามโรงเรียนพังหมดจาน
อ่ะเดี๋ยวตรงนี้ดีกว่า อ่ะนี่เดี๋ยวดูตรงนี้นะดูตรงนี้นะ
ไหนจานดูหน่อยไหนจาน
หันหลังมาเดี๋ยวอยู่ด้านหลัง
ไหนจานอยู่ไหนเนี่ยหรอ
ไหนใครยังไม่เห็นดูเลย
ไหนผมยังไม่เห็นว้าย จานโดนผม
สนามพังหมดแล้วอาจารย์
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเรียกพาโลมาซ่อม อ่ะเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยจะมีกิจกรรมให้ทุกคนได้เล่นกัน
ไหนจานไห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 น
เป็นกิจกรรมชิงธง
ทำอะไรครับอาจารย์
ในการอะไรครับ
เดี๋ยวจะให้นักเรียนแบ่งฝ่ายกัน
แบ่งยังไงอาจารย์
อืม
ส่วนเดี๋ยวรายละเอียดอาจารย์จะแจ้งให้นะ หลังประมาณ เที่ยงเดี๋ยวตอนเอ๊ะบ่ายหรือเที่ยงนะเออบ่ายแหละ
บ่ายครับบ่ายบ่ายบ่าย
เออเดี๋ยวอาจารย์จะให้นักเรียนทุกคนไป พักกันนะ
ได้ครับอาจารย์
นะครับ
ไปพักกันดีกว่าทุกคนแล้ว
ไปเข้าเรียนกัน
จารย์บอกโรงเรียนด้วยว่าซ่อมด่วน
โอเคเดี๋ยวอาจารย์ไปบอกพาโลงให้
ไปทุกคนไปกินข้าวกันดีกว่าเหนื่อยเหนื่อยใช้พลังเวทเยอะเหนื่อยเหนื่อย
โอเค ไปกินข้าว
จานไปไหนจาน
ครับ
เอาแง้นก่อนขอแง้นก่อนอาจารย์เครียด
อาจารย์บินไปดาวอังคาร
จานผมไปด้วยจานผมไปด้วย ไปทุกคนเดี๋ยวสายอีกเดี๋ยวอาจารย์ดุเหรอเดี๋ยวอาจารย์เอาอะไรนะ
กว่าบาท
เออใช่เดี๋ยวอาจารย์เอาโอกาสยัดหัว
โอ้โอ้
เออ
เอ้ยเลยเลย
อาจารย์อยู่ไหนอะ
อาจารย์อยู่ไหนอ่ะ
จาน
เออเออ
ไอจารย์
อาจารย์อยู่ไหนอ่ะ
แบบวันนี้
ไอเวน
เอออยู่
โอ้
อ๋อไม่มีอะไรครับจารย์ไม่มีอะไรไม่มี
อาจารย์มาสายอาจารย์มา
อะอะไรนะ
อะไรเมื่อกี้ ไม่ผมเรียกอาจารย์เฉยๆไม่มีอะไรครับจารย์ผมออกจะรักอาจารย์จะตายโอ้มาให้ผมกอดทีมาโอ้ยกอดอาจารย์รักที่สุดเลย
ไอแว่นดำเร็ว
อะไร
มาเร็วจารย์ข้าบ่ายมีอะไรจารย์ผมอยากเรียนแล้ว ทดแทนที่ผมมาสาย
อ่ะ ก็คือเดี๋ยวจะให้นักเรียนทุกคนนะมากดเครื่องสุ่มนี้แล้วก็ดูกันว่าใครจะได้สีอะไรนะมาเริ่มกดตั้งแต่นายเบต้าจนถึงคนสุดท้ายเลยเรียงกันมา
มีคนอยากนอนครับมีคนเอาเตียงมา
เอาเตียงเอาไว้
ผมสุ่มเลยนะ โอ้ผมได้สีน้ำเงินแหละ
สีแดง
เฮ้ยนายกล้องนายอยู่กับเราอุ้ยดีใจจัง เอ้ยนายเคิร์ดด้วยโอเคไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องแล้วไม่
โอเคได้คู่แล้วได้คู่แล้ว
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
ต้องสุ่มแล้ว โอเคจานเราจะไปเล่นที่ไหนเราจะเล่นที่นี่หรอ
ไม่เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปที่สนามนะมาทุกคนเอาไม้กวาดของตัวเองมาแล้วก็ไปกันเลย
ไปชึบชึบชึบ
เฮ้ย
เพลงคุณอาจารย์
ไม่กวาด ไม่กวาดลอย ไม้กวาดลอยไง
โอ้ที่นี่เหรออาจารย์
ใช่แล้ว
แต่แต่
นี่ลง จานไม้กวาดซื้อที่ไหนอะมันช้ามากเลยอาจารย์ผมว่า
ก๊อปปี้
ให้อัปเกรดดีกว่านะอาจารย์มันช้ามากเลยอาจารย์
ไม้กวาดไม่เป็นเลย
โอเคลงมากลางสนาม
ชึบ จาน
เดี๋ยวจะให้แบ่งฝั่งก่อนนะสีแดงเดี๋ยวจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็สีน้ำเงินจะอยู่ตรงนี้
โอเคจาน
ไอเนี่ยอยู่สีไหนเนี่ย
สีชมพูครับ
โอเคเดี๋ยวสีแดงจะอยู่ฝั่งนู้นนะตรงนั้นอ่ะสีแดงจะอยู่ตรงนั้นแล้วก็สีน้ำเงินจะอยู่ตรงนั้น
โอเคครับไปเลยใช่ไหมจานไปเลยใช่ไหม
โอเคถ้าพร้อมแล้วไปประจำที่เลยไปเลยมา เดี๋ยวอาจารย์จะ ดูจากด้านบน
โอเคพวกผมพร้อมแล้วจานใช้ไม้กวาดได้ไหมจาน
อืม ก็ได้
โอ้
มา
ลำบากดิจานผมว่าไม่เอาดีกว่า
โกง
งั้นก็ไม่เอาก็ได้มา
มาจาน จานผมพร้อมแล้ว
เดี๋ยวอาจารย์ 3 2 1เริ่ม
ไปพวกเราลุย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  ตึมตึมตืดตึมตึมตืดตึมตึมมาดิมาดิมาดิ
โดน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 
มาดิมาดิมาดินี่แน่ นี่แน่
นี่แน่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 นี่นี่
นี่ โดดไป โดนลูกไฟฉันไปนี่แน่ปิ้วปิ้ว
โดนไฟช็อตไฟช็อตไฟช็อต
รอให้หน่อยเดี๋ยวฉันจะไปเอาธงฉันไปจะเอาธงฉันจะเอาธง
ช็อต
ชึบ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 เอ้ยมันมาขวางฉันมันมาขวางนี่แน่
เอาตัวน้ำเงินเอาตัวน้ำเงิน
เอาธงฝั่งเรามันจะไปเอาธง
นี่แน่
เอ้ยเอ้ย
ฝั่งเรา
นี่แน่
เอ้ย
นี่แน่
ได้แล้ว
ได้ชมแล้วได้ชมแล้ว
ไปนายเคิร์ดไปเอา
ได้แล้วได้ธงแล้วได้ธงแล้วได้ธงแล้ว
เอา
เย
โอ้จบ้แล้ว
เย้
อาจารย์แข่งกี่รอบเนี่ยจานอยู่ไหนอาจารย์
สามรอบสามรอบสามรอบ
โอเคผมมองไม่เห็นจานอาจารย์ตัวดำๆอาจารย์
อาจารย์โอ้โห
จานอยู่ตรงนั้นนะสนุกไหมจาน
ก็ดูพวกเธอเล่นก็สนุกดี
ไปโอ้ไหน
โอ้โหหาอาจารย์แทบไม่เจอเลย
จานเซ็ตธงให้พวกผมหน่อยจานพวกผมไม่มีธง ไปกลับที่ทุกคนกลับที่กลับที่โอ้อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทีมน้ำเงินมาวางแผนทีมน้ำเงินมาวางแผนทีมน้ำเงิน เอางี้ไหมเอางี้ไหม
อ่า
เอางี้ไหมเดี๋ยว เรากันให้พวกนายไปชิงโอเค โอเคโอเคโอเคตามนั้นไหนจาน
ใช้แผนใช้เหมือนกันเว้ย
เฮ้ยแอบฟังเหรอพวกนายมีเวทแอบฟังเหรอเฮ้ยเกินไปนะเกินไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหูทิพย์หูทิพย์ หูทิพย์หูทิพย์
เฮ้ยพวกนายใช้เวทแอบฟังอะไอพวก stalker จานพวกผมพร้อมแล้ว
มา3 2
ดูพื้นดิ
1
ไปเลยพวกนายบุกไปเลยพวกนายบุกไปเลยเดี๋ยวเรากันให้มาดิ
1 เริ่ม
ตามมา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 ไม่ได้ไม่ได้
มาดิ มาดิมาดิ มาดิมาดิจะไปไหน
ถอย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 
จะไปไหน
เออ เย้
นี่แน่ ปึ๊บนี่ออกไปออกไป่ออกไปออกไปพวกนายไปชิงมาพวกนายไปชิงมาปึ๊บปึ๊บเฮ้ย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 นี่แน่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 ปิ้ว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 ออกไป
นี
ผมได้ธงแล้ว
นะออกไปเย้
โอ
เสมอเสมอเย
้
โอ้้โอ้
มันมากเลยจานไปเล่นด้วยหรอ
ก็อยากเล่นอยู่นะแต่อยากเห็นพวกเธอเล่นอ่ะ
โอเคจานโอ้จานอะไรเนี่ยตรงนี้เยอะแยะเลยจาน
แถวทำไมทีมนี้
เทคนิคอะไรกัน
โอเคไปประจำที่จานอันนี้รอบสุดท้ายใช่ไหมจาน
พูดถูก
รอบตัดสิน
อาจารย์ทำไมเสียงน่าทำเสียงอย่างนั้นน่ะ
อืม
การ
อ๋อ
จานอยากเล่นเหรอจาน
หงุดหงิด
อาจารย์ง่วงนอนอ่ะ
อาจารย์ง่วงนอน
มาพร้อมยัง
พร้อมแล้วจาน
พร้อมแล้ว
ยังอาจารย์
เอ้ยเอางี้ไหมคราวนี้เราบุกทีเดียวเลยใส่เลยวิ่งไปปึมตึมตื้อดึมเลยโอเค
3 2 1เริ่ม
ได้ มีเวทวิ่งอยู่
ตึมตึมไปเลยตึมตึมตื้อดึมตึมตื้อดึมตึมตื้อดึมเอ้ยระวังด้านขวาระวังด้านขวามันบุกจากด้านขวามาดิมาดิมาดิแน่จริงก็มาดิมาดิจุ๊บจุ๊กจุ๊กจุ๊ก infinite นี่แน่นี่แน่เอ้ยมันจะเอาไม้กวาดตีเรานี่แน่
ไม่ได้แล้วได้แล้วเอ้ย
เย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเย้
้เย
โอ้อะไรอ่ะโอ้
้เออเย้โอ
เย้
สีน้ำเงินชนะโอ
เย้้ไฟโรนตัวมันยังไม่หายเลย
โอ้โอ้ไฟร้อนมากร้อนมากจานทำไมผมไม่
ดูสนามดิ อาจารย์ดูสนามดิ
จานทำไมผมไม่ร้อนเลยอะมีเวทป้องกันเหรอจาน
ไปแล้วอาจารย์ได้เอาเวทอ่ะควบคุมไว้ที่นี่หมดแล้วไม่ให้ไม่ตายอ๋อ
จานเกมจบคนไม่จบครับจาน
<laughs>
จบคนไม่จบ
แค้นคนแค้น
จัดแถวทุกคนจัดแถวจัดแถว
หน้ากระดานหรือว่าแถวตอนลึกครับ
หน้ากระดานหน้ากระดานหน้ากระดาน
ไหนกระดานนะ
กระดานอยู่กระดานอยู่ไหนอ่ะ
เอาเป็นว่ามีกระดานแล้วกันอาจารย์คือกระดานนะ
ตรงไหนอะ อาจารย์อยู่ไหนอ่ะอ๋อดีอะเจอละ
โอเคก็ทุกคนวันนี้ทำดีมากสนุกสนุกกันไหม
สนุกมากเลยจาน
สนุกครับ
สนุกก็ได้
ไม่หนุกเลยครับอาจารย์
สนุกครับ
โอเคเดี๋ยววันนี้คลาสเรียนก็มีแค่นี้แหละพรุ่งนี้อย่ามาสายนะ
ได้ครับจาน
ครับได้ครับ
ครับ
โอเคไป
นะครับ
ครับครับ
แยกย้ายกลับที่พัก
อาจารย์
โอเคไป
อาจารย์พูดว่าพรุ่งนี้ให้มาสายนะใช่ไหมโอเคโอเค
โอเคงั้นเรากลั
อย่ามาสายโว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บเลยนะเรากลับเลยนะทุกคนเจอกันบ๊ายบาย